เสียงมาเมื่อจะเจออีกรอบกันละกันค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาลัยจากพ่อแม่ FC พลังเงียบทุกคนนะคะเด้อขอบคุณที่เอ็นดูอีหลาแล้วก็ขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังทุกอย่างนะคะที่เห็นให้หลามีซุมื้อนี้ทุกมื้อนี้ล่ะก็บ่ได้ขาดหายอิหยัง ค่ะขอขอบคุณหมอกันใช่เด้อค่ะขอบคุณทีมงานสาวน้อยทุกคนด้วยนะคะที่อุ้มชูอีหลาเนาะค่ะเนาะจนมื้อนี้ ลาได้มีนามว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆขอบคุณ FC ทุกคนเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปใส่
FC พลังเงียบ FC ไลฟ์สด ช่องพ่อการชัย1 ล้าน ครับ1 ล้าน
ป้า บัว
มีอย่างคืออยู่มาเนี่ยไว้มัน สุดมันนั่น
ค่ะ ว่าจังไหนเนาะแม่แม่อย่าให้ที่ล่ะเอา สิพามวนอยู่
จะมีสักกี่คน ที่ทำได้อย่าง อุ๋งอิ๋ง มาลัยเงินล้าน สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องปองป่ายสุภูทุกคนและสวัสดีพ่อแม่ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาลัยการเปิด ฤดูกาลปีนี้ ของอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นั่นก็คือ เป็นมาลัยที่ทาง พ่อการชัย เป็น คนที่เบิ่งและดูแลอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ตั้งแต่เข้ามาอยู่ในวงแรกๆ จนทุกมื้อนี้ คันเทียบก้มหักกะซ้ำ หักอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นลูกเป็นเต้าคนหนึ่งแล้วครับ ที่ได้ ไล่สด นะครับไล่สดเพื่อเฮ็ดมาลัยให้กับลูกสาวอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และได้ รับการสนับสนุนจากพ่อแม่ FC แฟนคลับสุภทุกคน นะครับเฮ็ดให้มาลัย แตกล้านของอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงประสบความสำเร็จ แน่นอนครับว่าการเปิดฤดูกาลปีนี้ มีบ่จักคนครับ ที่ประสบความสำเร็จ ในการเป็นนักร้องหมอลำคืออีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง บ่ว่าสิเป็น เปิดฤดูกาล หรือว่าปิดฤดูกาล หรือว่าวันเกิด หรือกิจกรรมใดๆก็ตามนะครับ ที่พ่อแม่ FC แฟนคลับ พร้อมที่จะสนับสนุนอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มาลัยน้ำใจ มอบให้กับอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ด้วยความเต็มใจมอบให้จาก FC แฟนคลับ นี่แหละครับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น การเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ หรือว่าการได้รับมาลัยจากพ่อแม่ FC แฟนคลับ หรือได้รับการดูแลเอาใจใส่เหมือนพ่อกรรชัยนะครับ ที่เฮ็ดมาลัยให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง บ่ว่าสิเป็นไลฟ์สดหลายๆครั้งหลายๆเทื่อนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ การที่จะประสบความสำเร็จได้นั่นก็คือตัวตนของอุ๋งอิ๋งนะครับ ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ของลูกสาวของพ่อแม่ FC แฟนคลับสู่ผู้สุคนนี่แหละครับ เป็นที่ชื่นชอบ ชื่นชอบแบบไหนครับ ชื่นชอบแบบที่ตัวของอีหล่าเป็นคนแบบนี้ตั้งแต่เริ่มต้นจนฮอดทุกมื้อนี้นะครับ ทุกมื้อนี้ถือว่าเป็นสาวแล้ว บางครั้งบางจังหวะก็ยังเฮ็ดโตคือเก่า สนุกสนานนะครับ เป็นที่ฮักของ FC เป็นที่ฮักของพ่อแม่ และเป็นที่ฮักของสมาชิกในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นคนหนึ่งครับที่เฮ็ดให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีความฮักและเกื้อหนุนซึ่งกันและกันจนฮอดทุกมื้อนี้ ผมถือว่าเป็นคนที่มีคุณค่า และก็มีคุณค่าที่สมควรที่จะให้การสนับสนุนติดตามแบบนี้ครับ วิถีชีวิตของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ถ้าเปรียบเทียบกับคนที่บ่เคยมีนะครับเนาะ แล้วมื้อหนึ่งเกิดมีอยู่มีกิน หลายคนนะครับ และก็หลายท่านผมว่า อาจสิลืมพื้นเพวิถีชีวิตของเจ้าของไป แต่สำหรับอุ๋งอิ๋งนะครับ มีสิ่งดีๆหลายอย่างที่บ่ลืมถิ่นฐานบ้านเกิด บ่ลืมการอยู่การกิน และที่สำคัญคือได้รับการสนับสนุนจากทางพ่อเอกและแม่น้อยนะครับ ผลักดันให้อุ๋งอิ๋งนะครับ ได้ไปสู่จุดเป้าหมายที่เจ้าของตั้งใจไว้ ที่เจ้าของอยากเป็น แน่นอนครับผมว่าคนที่อยากไปสู่ความสำเร็จหรือว่าความตั้งใจของเจ้าของ คือมีเป้าหมายในชีวิตนะครับ ตั้งใจไว้ แล้วไปให้ถึงฝั่งฝัน ไปแล้วถึงฝั่งฝันแล้ว บ่แม่นสิถิ่มความฝัน อยู่กับความฝัน สร้างสรรค์ผลงาน เมื่อประสบความสำเร็จ อุ๋งอิ๋งยังอยู่กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพราะว่ามีทางบอสโจ ซอนุชให้การสนับสนุน จั่งได้ดังๆ ปังๆ แบบนี้ และทั้งนี้และทั้งนั้นครับผม การที่จะประสบความสำเร็จได้ บ่ได้อยู่ที่ตัวของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคนเดียว อยู่กับทีมงาน อยู่กับพ่อ อยู่กับแม่ อยู่กับพี่น้อง อยู่กับเอฟซี ให้ความฮักซึ่งกันและกัน ผมจึงเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดี และกะสินำพาให้ประสบความสำเร็จแบบนี้ไปได้อีกโดนครับพี่น้อง สำหรับอุ๋งอิ๋งนะครับ อายุยังน้อยครับ ยังไปได้อีกนาน ยังไปได้อีกโดน และช่วงนี้ครับเป็นการเปิดฤดูกาลอย่างที่เห็นเนาะ มาลัยล้านของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ก็จากน้ำพักน้ำแรง จากความร่วมมือของพ่อแม่เอฟซี แฟนคลับทุกท่านนะครับ อีหล่าจั่งได้ประสบความสำเร็จแบบนี้ ผมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี และก็ดีใจนำครับ สิ่งที่นำมาเว้านี่คือ ดีใจกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ที่ประสบความสำเร็จในอีกระดับหนึ่ง เพียงแค่เป็นการเริ่มต้นครับ เริ่มต้นของการเปิดฤดูกาล เพราะว่าฤดูกาลนี้เพิ่งเป็นการเริ่มต้นครับ เพิ่งเป็นการเริ่มต้น ยังมีระยะเวลาอีกหลายเดือน ที่จะได้เห็นอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มามอบความสุข ความสนุกสนานเพลิดเพลินให้กับเอฟซีแฟนคลับ และก็ดีใจนำนะครับ ดีใจนำที่อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ประสบความสำเร็จ มาลัยเงินเป็นล้านๆ พี่น้อง ต้องบอกว่านับถือน้ำใจเอฟซีแฟนคลับ นับถือน้ำใจของพ่อแม่เอฟซีทุกคนนะครับ ที่ให้การสนับสนุนของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอาละครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงส่ำนี้ซะก่อน ฝากกับพ่อแม่เอฟซีแฟนคลับของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องบ่าวเด็จ เพ็ชรสาระดี Channel สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ